ประวัติกีฬา Handball Handball เริ่มต้นมาจากประเทศเยอรมันในราวปลายศตวรรษที่ สิบเก้า โดยครูพละศึกษาคนหนึ่งชื่อคอนราดคอชได้ริเริ่มและแนะนำกีฬาประเภทนี้ออกมาเผยแพร่ อย่างไรก็ตามเกม Handball ก็ยังไม่เป็นที่นิยมกว้างขวางเท่าไหร่จนกระทั่งปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด Handball จึงได้มีการพัฒนาอย่างกว้างขวางขึ้นในภาคพื้นยุโรป มีการกำหนดกติกาและก็ระเบียบกัน โดยนักศึกษาอเมริกันกล่าวว่ากีฬา Handball น่าจะเป็นกีฬาที่เก่าแก่ที่สุดเพราะมนุษย์เนี่ยนิยมขว้างบอลด้วยมือมาตั้งแต่โบราณแล้ว แต่ก็ยังไม่สามารถคาดเดาการวิวัฒนาการได้อย่างแท้จริง ซึ่งประเทศยุโรปเนี่ยในฤดูหนาวไม่สามารถเล่นกีฬากลางแจ้งได้ จึงใช้ห้องพละดัดแปลงเล่นกีฬาฟุตบอลด้วยมือ ซึ่งตอนแรกใช้ผู้เล่น สิบเอ็ด คนเท่ากับฟุตบอล แต่ไม่สะดวกเพราะสถานที่คับแคบ จึงลดจำนวนผู้เล่นเหลือข้างละเจ็ดคน จึงและตอนนี้นั้นกีฬา Handball เองก็ยังไม่ถูกจัดว่าเป็นกีฬาด้วย จนกระทั่งมีหน่วยงานอันหนึ่งชื่อว่า ไอ เอ เอ เอฟ เข้ามามีบทบาทในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า โดยได้ตั้งคณะกรรมการกีฬา Handball ขึ้น โดยมีคณะกรรมการที่มาจากประเทศต่างๆในเครือสมาชิกของกีฬาประเภทนี้ มีการประชุมตกลงเรื่องกติกา ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่กีฬา Handball ได้ตั้งเป็นกีฬาประเภทหนึ่งโดยเอกเทศ และมีการริเริ่มตั้งสมาพันธ์ Handball ขึ้นในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ประเทศกลุ่มสมาชิก สิบเอ็ด ประเทศได้เข้าร่วมในการแข่งขันโอลิมปิกที่เมืองอัมสเตอร์ดัมประเทศฮอลแลนด์ และในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กีฬา Handball ก็ได้มีการสาธิตขึ้นในมหกรรมกีฬาโอลิมปิก ต่อมาในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ Handball ก็ได้บรรจุเข้าเป็นรายการแข่งขันกีฬาระหว่างชาติ โดยการยอมรับของ ไอ โอ ซี นะฮะ โดยสมัยก่อนน่ะนิยมการเล่นแบบ สิบเอ็ด คนเช่นเดียวกับฟุตบอล แต่ในยุโรปตอนเหนือได้มีการเล่นแบบ เจ็ด คน และเล่นในที่ร่ม ตอนแรกๆก็ไม่ค่อยมีความได้รับการนิยมมากนัก แต่ต่อมาการเล่น Handball แบบ เจ็ด คนก็เป็นที่นิยมแพร่หลายในยุโรป ทำให้การเล่นแบบ สิบเอ็ด คนได้หายไป ซึ่งในปัจจุบันทั่วโลกก็ยอมรับการเล่นแบบ เจ็ด คน และผลการวิจัยปรากฏว่า Handball เป็นกีฬาที่มีความเร็วเป็นอันดับสองรองลงมาจากกีฬาฮอกกี้น้ำแข็ง เหตุที่ Handball เจ็ด คนนิยมเล่นในที่ร่มก็อาจจะเป็นเพราะเนื้อที่สนามมันน้อย สนามเล่นสามารถเล่นในที่แคบได้ และอีกอย่างก็คือสภาพดินฟ้าอากาศในฤดูหนาวของยุโรปเนี่ยปกคลุมไปด้วยหิมะน้ำแข็งเล่นไม่ได้ ดังนั้น Handball จึงไม่สามารถเล่นในกลางแจ้งได้ โดยผลนี้ Handball จึงเป็นกีฬาที่เล่นในร่มหรือโรงยิมเนเซียมแทน ประวัติ Handball ในประเทศไทย กีฬา Handball เนี่ยได้เข้ามาเผยแพร่ในประเทศไทยนะครับ ตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง โดยอาจารย์กองวิสุทธารม อดีตอธิบดีกรมพละศึกษา ในสมัยนั้น Handball เนี่ยนะนิยมเล่นกันแบบ สิบเอ็ด คนอยู่ แต่คนไทยเราเนี่ยไม่ค่อยนิยมเล่นกีฬาประเภทนี้กันเลย ยกไป ซึ่งอาจจะเป็นเพราะประเทศไทยสามารถเล่นฟุตบอลได้ตลอดฤดูกาล Handball จึงไม่เป็นที่นิยม แต่ต่อมาในปี สองพันห้าร้อย อาจารย์ชนิดคงมนเนี่ยได้ไปดูงานพละศึกษาในประเทศเดนมาร์กและสวีเดนได้นำกีฬา Handball เนี่ยนะฮะมาเผยแพร่อีกครั้งหนึ่งโดยเริ่มบรรจุเข้าสอนในโรงเรียนฝึกครูพลานามัย ซึ่งปัจจุบันเนี่ยโรงเรียนพละศึกษาเนี่ยก็ได้บรรจุวิชา Handball เข้าไปในหลักสูตร ตลอดจนหลักสูตรประโยค มัธยมศึกษาตอนปลายกระทรวงศึกษาธิการพศสองพันห้าร้อยสิบแปด และเมื่อพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ใช้กติกาแข่งแบบสากลฝ่ายละเจ็ดคน ปัจจุบันนายปรีดารอดโพทองอธิบดีกรมพละศึกษาได้พิจารณาเห็นว่ากีฬา Handball เนี่ยเป็นกีฬาที่มีความเหมาะสมกับสภาพภูมิอากาศและสภาพของคนไทยจึงได้ส่งเสริมและให้มีการฟื้นฟูประเภทนี้อีกครั้งหนึ่ง โดยให้กองกรมพละศึกษาเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการนั่นเอง
มันจะโหลดไหมเมื่อกี้
สวัสดีครับแล้ววันนี้กลุ่มของเรานะครับจะมาอธิบายลักษณะของ Handball คร่าวๆกันให้ฟังนะครับว่า Handball คืออะไรมีความเป็นมาอย่างไรและมีการเล่นอย่างไรนะฮะก็ กลุ่มของเราจะมาทำการแสดงให้ดูมันคืออะไรบ้าง ไปติดตามชมมาเลยฮะ การวอร์มร่างกาย การวอร์มร่างกายนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากก่อนที่จะเล่นกีฬาเพราะว่าในการยืดแต่ละส่วนนี่ เป็นการที่เหมือนกับว่าเราจะทำการซ้อมร่างกายก่อนที่จะ เริ่มทำการออกกำลังกายจริงซึ่งจะต้อง เหมือนกับว่าเราจะต้องค่อยๆยืดแต่ละส่วนให้มันเข้าที่เข้าทางก่อนที่จะเริ่มกันซึ่งก็เริ่มตั้งแต่ส่วนขา ส่วนแขน ส่วนมือ ส่วนข้อศอกส่วนข้อเท้า ซึ่งทุกส่วนนี่จะต้องสัมพันธ์กันแล้วก็ ถ้าเกิดเราไม่วอร์มร่างกายก่อนที่จะออกแล้วก็ ทุกอย่างนี่ก็จะ ไม่ไหว ทักษะการเล่น Handball การส่งลูกมือเดียวเหนือไหล่ การส่งลูกมือเดียว ทั้งด้านข้างซ้ายและด้านข้างขวา การส่งลูกมือเดียวระดับล่าง การส่งลูกมือเดียวระดับไหล่ การพลิกมือส่ง การส่งลูกมือเดียวอ้อมหลัง การส่งลูกมือเดียวอ้อมไหล่ การส่งลูกสองมือระดับอก การส่งลูกสองมือเหนือศีรษะ การกระโดดส่งบอลมือเดียวตรงหน้า การกระโดดส่งบอลมือเดียวด้านข้างซ้ายและด้านข้าง การกระโดดส่งบอลสองมือ การกระโดดส่งบอลกลับหลัง การกระโดดสองเท้าส่งบอล การเลี้ยงบอลก็จะมีตั้งแต่การเลี้ยงบอลระดับต่ำ การเลี้ยงบอลระดับสูง แล้วก็สุดท้ายก็จบที่การเลี้ยงบอลแบบหมุนตัว การยืนยิงประตูอยู่กับที่มือเดียวเหนือไหล่ การยืนยิงอยู่กับที่มือเดียวระดับ การยืนยิงประตูอยู่กับที่มือเดียวแบบเหวี่ยง การยืนยิงประตูด้วยสองมือ การยืนยิงประตูแบบกลับหลัง การกระโดดยิงประตูแนวดิ่งด้วยเท้าคู่ การกระโดดยิงประตูแนวดิ่งด้วยเท้าเดี่ยว การวิ่งกระโดดยิงประตู การพุ่งตัวตรงหน้ายิงประตู การล้มตัวยิงประตู การหมุนตัวยิงประตูแบบขว้างจักร
ทักษะในการรุกและรับ
การรุกเฉพาะตัวคือการรุกทีละบุคคล การรุกเป็นทีมคือการช่วยกันเป็นทีมในการรุก การป้องกันแบบตัวต่อตัว การป้องกันเป็นทีม
การบาดเจ็บและการปฐมพยาบาล
เกิดจากร่างกายไม่ฟิต ขาดทักษะในการเล่น การเล่นรุนแรง คู่ซ้อมไม่เหมาะสม แต่งกายไม่เหมาะสม การปฐมพยาบาลตัวอย่างในที่นี้เราก็จะยกตัวอย่างการเป็นตะคริว ซึ่งการปฐมพยาบาลเนี่ยให้ยึดกล้ามเนื้อไปในทางตรงกันข้าม ห้ามนวดเป็นอันขาด
เรื่องของมารยาท
มารยาทนักกีฬาก็ควรที่จะมีน้ำใจนักกีฬายอมรับผลแพ้ชนะ ไม่ควรเอาอคติมาเล่นกัน มารยาทของผู้ชมที่ดีก็คือจะต้องเข้าใจถึงทักษะการเล่นกีฬานั้นๆเนี่ยเป็นอย่างดี ไม่ควรที่จะเล่นรุนแรง เช่นการขว้างปาสิ่งของเข้าไปในสนาม
ประโยชน์ของการเล่น Handball
คือจะช่วยทำให้ร่างกายเนี่ยแข็งแรง เคลื่อนที่ได้คล่องแคล่วว่องไวขึ้น มีเพื่อนเพิ่มมากขึ้น รู้จักการให้อภัยกัน